คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ โอ้ยไก่ มาตามเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบ้ เข้าเต็มเต็มนะคะท่านผู้ชม3เด่น3รอง2นะคะ งวดนี้แอดมินก็มาตามหาเซียนคือเก่านะคะท่านผู้ชม ว่างวดวันที่21นะคะเลขเด่นของเซียนใบ้เลขเจาะเพิ่นจะได้แนวทางนะคะ มาฝากมาตอนท่านผู้ชมนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมเนาะ ว่างวดวันที่วันศุกร์เนี่ยท่านผู้ชมเลขของเซียนใบ้นะคะเพิ่นจะมาให้แนวทางตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะเฮาก็มาเบิ่งกันต่อนะคะ ส่วนตัวเลขนี่ล่ะงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเด่น3รอง2นะคะเพิ่นเจาะ23นะคะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นบ่ได้เจาะ32นะคะท่านผู้ชม นี่ล่ะเฮาก็มาเบิ่งตามต่องวดนะคะรอเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม ว่าแนวทางงวดวันศุกร์นี่นะคะเพิ่นจะให้เลขเด่นเลขวิ่ง เลขเจาะ แนวทางตัวใดเนาะนะคะ เฮาก็มาเบิ่งเลขเซียนเนาะนะคะท่านผู้ชม มันปวดเขียว <laughs> เซียนก็ปวดเขียวนะคะท่านผู้ชมมีกำลังใจ <laughs> เนี่ยปวดเขียวว่าสั่นนะคะนะคะแล้วก็มาตามรุ่นต่องวดนะคะท่านผู้ชม ว่าแนวทางของเซียนใบ้นะคะงวด เดี๋ยว สมมติว่าไงอ่ะ ไปเอาเนี่ยมาให้เพิ่นก่อนนะคะที่งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเพิ่นปวดฟัน <laughs> เฮ็ดสูตรบ่เนาะมื้อนี้นะคะท่านผู้ชม นั่น3กับ2งวดนี้เอา2เด้งอีกเด้องวดนี้ นี่นะคะท่านผู้ชม อีกเหมือนเดิมนะคะงวดนี้ มั่นใจ <laughs> วานเพิ่นจะบ่ทำสูตรให้เพิ่นปวดเขียวท่านผู้ชมเพิ่นจะไปถอนฟัน นะคะ งวดนี้เด่นหยังงวดนี้นะคะผู้ชมนะคะถ้าก็ตามตัวของเซียนใบ้นะคะ เด่นนะคะตัวเด่นก็มี0ก็จะมาบวกให้นะคะท่านผู้ชมนะคะสูตรนะคะ ส่วนของไอ้แนวทางของเซียนใบ้ วันที่21นะคะท่านผู้ชมนะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ 10บอก โอ้เข้ากัน10เอาตัวให้ได้ตามสูตรเนาะ ได้10ได้0นี่บอก เลขเด่นของเซียนกันเด็กคือกันบ่ต้องหมดเลยนะคะเด่น4เด่น4รอง9นะคะ มี4มี1มี0นะคะมี8เขาล็อกมาเนาะงวดนี้นะคะคุณผู้ชม40มีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมก็พิจารณานะคะคัดกรองมึงนะคะกับสูตรของเจ้าของนะคะว่าเลขเซียน งวดวันที่21นี่นะคะคุณผู้ชม เลขคนเข้ามา2งวด เว้นงวดนะคะเข้าต่อเนื่องนะคะของเซียนใบ้นะคะ ก็ขอภาวนาให้เข้าต่องวดนะคะ แต่ว่างวดเด่น4รองเก้านะคะ เจาะ98เอดมินว่าจะไปสรุปแต่ว่าคันท่านผู้ชมชื่นชอบสุดสรุปกะ ของเอื้อเขียวเหมือนเดิมนะคะเอดมินก็จะเอา ของพ่อเฮงนะคะของเซียนใบ้เนาะนะคะ งวดนี้มีแนวทางเบิ่นว่างวดนี้ฮือเบิ่นแปลกๆงวดนี้ เนาะนะคะ40นะคะ48นะคะ ส่วน ตัวรอง9นะคะก็มี90นะคะ98นะคะ410 819นะคะเลขในตารางของเซียนใบ้นะคะผู้ชมชื่นชอบก็จับไปจับเลขคนก็ได้นะคะเลขเด่นงวดนี้นะคะ อันนี้คือบ่มี ชุด4ตัวนะคะ404นะคะ94 94นะคะเด่นสุดๆ94 00อันนี้ได้นี่ที่เก่าบ่ ชนกันเนาะ00เนาะ เดี๋ยวให้เซียนเพิ่นคัดตัวเด่นนะคะท่านผู้ชม เงินมันหันเพิ่นเจาะ23 หรือ32อ่ะเพิ่นเจาะ23นะคะเพิ่นบ่ได้เจาะ32เด่น3รอง2บ่เอาแล้ว14แนวทางเลขเบิ่นของเพิ่นมี00นะคะ0 2อันFC นะคะกับพิจารณาคัดกรองเมืองให้ ดีๆก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม เด่น4รอง9นะคะ เพิ่นวงกลมให้4กับ9นะคะงวดนี้นะคะ98กับบ่มาละ เพราะว่างวดออก11บ่ โอ้เพิ่นว่าออก11ก็จะเป็นอันมาเก่าว่าซั่นนะคะท่านผู้ชม91 98นะคะ94 1 2 3 8 1ชุด2ตัวล่างของคนพ่อเราบอก โอ้ได้ตัว <laughs> นะคะ อ่ะตัวเน้นๆนะคะของเซียนใบ้เพิ่นก็มั่นใจเหมือนเดิมเนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะ98นี่94 40เพิ่นนะคะท่านผู้ชม นะคะเท่ากับ ทางที่ตามนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะมาทบทวนตัวเลขอีกที่หนึ่งนะคะของเซียนใบ้นะคะเพิ่นชอบส่วนตัวเพิ่นชอบส่วนตัวนี้ตัวใด ชอบ เลขอีกตัว ชอบ91นะคะท่านผู้ชมนะคะ91 91 98นะคะ94 3ตัวนะคะ มีเพิ่น4ไว้เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะเขาก็มาทบทวนตัวเลขอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ มั่นใจเหมือนเดิมนะคะ ตัวกลับนะคะคนว่าท่านผู้ชมนะคะ เอมี่ก็จะหันกลับขึ้นมาเห็นทาง FC นะคะเก็บหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะเอากล้องไปขึ้นไปเลยสิ เด่น4รอง9นะคะ มี4 40 48นะคะ ตัวรองมี90 98นะคะ ชุด3ตัวนะคะ810นะคะ419 914 3ตัวบน2ตัวล่างนะคะ81 41 91นะคะ เพราะมันเขียนผิด2ตัวบนว่าเป็น3ตัวบนนะคะ ชุด4ตัวนะคะ04 94และ94เด่นสุดๆ2ตัวล่าง08 01นะคะ แนวทางหวยเบิ่นเพิ่นให้มา00นะคะ FC ที่เขามารับชมก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมเซียนใบ้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนแล้วก็แอดเขียวนำเนี่ยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะพิจารณาคัดกรองเบิ่งคักๆสักก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นของเซียนใบ้เด่น4รอง9นะคะงวดวันที่21นะคะตรงกับวันศุกร์ ขอให้ปังๆนะคะสวัสดีค่ะ